ดิฉันจิตราวรงค์สิงหลานะคะ จะมาขอเล่าประสบการณ์จริงของตัวเองนะคะ ดิฉันได้เป็นมะเร็งนะคะ ที่เต้านมตับแล้วก็ไต นะคะ เมื่อปี 49 เมื่อปี 53 นะคะ โทษทีตอนนั้นอายุ 49 ปีนะคะ คุณหมอได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง ดิฉันไม่เชื่อค่ะ เพราะปกติแล้วดิฉันแล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงนะคะ ทานอาหารก็ปกตินะคะ ใหม่สดสะอาดที่คุณที่ตามหลักโภชนาการเลยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยว่า มันเป็นมะเร็งแล้วเนี่ย แล้วเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่าตัดไม่รักษาก็จะมีชีวิตอยู่ได้ 6 เดือนถึงปีครึ่งแค่นั้นเอง ถ้าเป็นคนทุกคนนะคะ ถ้าเป็นมะเร็งแล้วคุณหมอทักแบบนี้เนี่ย จะรู้สึกยังไงบ้าง นะคะ ดิฉันไม่มีทางออก แล้วว่าวันนั้นเนี่ย ได้เจอคุณรัตนะคุณานุพรัตน์นะคะ กับคุณวิภาดา คุณานุพรัตน์ นะคะ ได้มาแนะนำให้ทานยาซูนิตินตัวนี้นะคะของบริษัท Happy MPM นะคะ ดิฉันไม่มีทางเลือกทางอื่นไหนที่หาช่องทางที่ดีแล้ว แล้วก็ได้เห็นคุณรัตนะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ ดิฉันก็เลยเชื่อ อย่างมั่นใจ นะคะ แล้วก็ทานยามาตัวด้านนี้เลย พอทานไปเนี่ย ก็คือตอนนั้นคุณหมอให้คีโมด้วยผ่าตัดต้นมออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ให้คีโม พอให้คีโมเสร็จ คุณหมอก็จะนัดตรวจอีกครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งนะคะ ผลปรากฏว่ายังปกติคือตอนนั้นอยู่ก็คือยังเป็นอยู่ หลังจากนั้นคุณหมอก็นัดตัดเรื่อยๆ ก็ประมาณสัก3 เดือน 4 เดือนให้หลังมา คุณหมอมาตรวจเช็คว่า นิ่งนะคะ ก็คือตับไตนิ่ง ที่เต้านมไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ ตรงด้านนี้เนี่ยทำให้ดิฉันรู้สึกแปลกใจ เพราะอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันไม่มีเลย คนอื่นอาจจะแพ้ยาทานข้าวไม่ได้นะคะ เล็บดำนะคะ อาเจียนหรือว่าปากร้อนนะคะ แต่ตัวดิฉันไม่มี แถมหน้าตายังสดชื่นนะคะ แล้วก็ปากแดงด้วยนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ที่ฉันได้เจอมานะคะ ตอนนั้นดิฉันทานนะคะซูนิติน 5 สี 5 ตัวนะคะ ก็มีสีเขียว สีม่วง สีน้ำตาล วิสการ์ด แล้วก็สีฟ้า นะคะ ทานไปเลย คุณรัตนาบอกนะคะ บอกว่าทานไปเลย 4 เม็ดนะคะ 5 เม็ด 4 ครั้งนะคะ ที่ท่านทานมาตลอด ปัจจุบันดิฉันก็ทานมาอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ย คุณหมอบอกว่า หลังจากที่ว่าทำ CT สแกนและเคยเซคอมพิวเตอร์แล้ว คุณหมอบอกว่าโอกาสที่ว่าจะหายเนี่ย มันไม่ค่อยมีนะ แต่ตอนนี้เนี่ยทำไมมันเอ็กซเรย์เหมือนเดิม ก็คือ จุดดำที่ตับกับที่ไตน้อยลง และที่หน้าอกคือเต้านมก็ไม่มีแล้ว ปัจจุบันนี้ดิฉันจากที่ว่าอยู่